สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับอีกคลิปหนึ่งพี่ชัชพี่น้ำวันนี้ เรา พามาดูทุเรียนจันทบุรี ทุเรียนราคาส่งที่จันทบุรีตลาดที่ใหญ่ จะบอกว่าใหญ่ที่สุดก็ได้ หรือว่าจะมีตลาดที่ใหญ่กว่านี้ก็บอกเราเราด้วยแล้วกัน แต่ที่ใหญ่ที่สุด ที่ขายส่งทุเรียนเยอะที่สุดตอนนี้แล้วกันก็คือวัดศรีเมืองจันทบุรีไปดูราคาส่งทุเรียนของปีหกหกว่ามันมีราคาส่งเท่าไหร่กันบ้าง
ใช่ ซึ่งเป็นประจำนะเราก็จะมาถ่ายที่นี่ทุกปี
อ่า คลิปนี้จะมีผู้ติดตามมาด้วยก็มีพี่เอนะครับ
มีพระเอกกับนางเอกคู่ใหม่
แล้วก็น้องอ้อม <laughs> โอเค เราพามาที่วัดศรีเมืองนะ เป็นเป็น
เดี๋ยวเราจะไปถามราคาให้
อ่า จะถามราคาส่ง ใครที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนก็อีกหนึ่งตลาด เราถ่ายตลาดคลิปก่อนเราถ่ายตลาดไทยตลาดไอยรามาแล้ว ตอนนี้มาที่วัดศรีเมือง ตลาดของจันทบุรีทุเรียนหมอน่ทองจันทบุรีนะครับผม
ใช ใช่ใช่ใช่
มีสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วส่งเท่าไหร่นะครับ ที่วัดศรีเมืองนี่คือน่าจะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของจันทร์ละ อ่าวัดศรีเมืองพิกัดก็จะอยู่ก่อนถึงแยกท่าใหม่นะครับ ริมถนนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาส่ง ทุเรียนจันทบุรีของแท้มัน ที่ว่าขายที่จันทร์จริงๆเนี่ยมันส่งเท่าไหร่ นะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็บรรยากาศที่ว่าเราจอดรถนะครับ เอ่อ อยู่หลังวัดเลย
ไม่รู้ว่าต้องคุยกับชาติมัน
เคยกินแต่ เคยกินแต่พี่ชัด
ครับ
เคยกินแต่นี่หมอนทอง
เออหมอนทองมีเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยววิดีโอคอลแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยววิดีโอคอลไปให้ เอ๋บอกเดี๋ยววิดีโอคอล เดี๋ยวถ่ายก่อน <laughs> พอดีน้องที่บ้านฝากซื้อมา จะฝากซื้อทุเรียนจันทบุรี หลบๆหน่อย
นี่หลบรถหน่อย
อันนี้บรรยากาศนะ ก็คือเรามาจอดรถที่นี่เลย หลังวัดเลยนะครับ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปนี่เห็น หลังคาไหม ทางนี้ก็จะมีคนเอาทุเรียนมาขายเยอะเลยนะครับ ในวัด ใช่ไหม แล้วมาทีไรจะต้องมีบรรยากาศฝนตก
เฮ้ยดีนะ วันนี้ไม่ร้อน
เขาก็จะมีทั้งรับซื้อและขายปลีกขายส่งเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ
ชาวสวนเลยนะ ชาวสวนมาเองเลย
ก็จะมีรับซื้อแล้วก็เอาขายต่อแล้วก็
ขายขายส่งด้วยแหละเอาขาย
ขายปลีกด้วยถ้าสุกแล้วเขาก็จะขายปลีกเลย
ขายปลีกอ่า ขายปลีกขายส่ง
วัดศรีเมืองจันทบุรีนะครับผมเป็นตลาดที่
ใช่ค่ะ ขายส่งกันก็ใหญ่พอสมควรแหละเป็นตลาดที่ขายส่งกันใหญ่
น่าใหญ่สุดในจันทร์น่ะเขาจะมาตรง
เออ
แยกท่าใหม่ก่อนถึงแยกท่าใหม่
ใช่ อยู่ในวัดเลย วัดศรีเมือง
อ่ามีชาวบ้านแล้วก็ชาวสวนเขาก็จะเอา
เอา เออใช่
รับมาซื้อมาวางขายขายปลีกขายส่งเลยเออ
ก็คือท้ายรถเลยอ่ะอืม
นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นแล้ว ก็จะมีหมอนทองมีก้านยาวนะครับช่วงนี้
เออก้านยาวมีนะ
มีก้านยาวที่ โหนี้ก้านยาว
ดูดิลูกสวยมากเลยอะ
ก้านยาวเดี๋ยวมาดูหน่อย ก้านยาวใช่ไหม
ลูกใหญ่มากเลยอะ
โอ้สวยอย่างนี้โลเท่าไหร่ครับถ้าส่งเนี่ย เราต้องยกเข่งเนอะ โลละ ร้อยหกสิบโหแต่ไซส์ไซส์นี้โอเคเลย
โอ้ลูกใหญ่นะ ลูกลูกแบบว่าดีมากเลยอะ ลูกใหญ่ลูกสวย
ถ้าลูกเล็กมันก็จะราคา drop ลงมาใช่ป่ะอ๋อ
นี่อันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะ
สามโลกว่า
เนี่ยคือภูดีนะเนี่ยถ้าเกิดว่าจะซื้อไปอะนะ
อันนี้อยู่หน้าวัดเลย
ใช่อ่ะไปเดิน
ถ้าหมอนทองเท่าไหร่ปอกแป๊ก
แป๊บอยู่แปดสิบครับ
แปดสิบ
โอ้แปดสิบ
ปอกแป๊กแปดสิบ
แปดสิบ
เดี๋ยวดูกันนะน้องขอบคุณมาก ปอกแป๊กแปดสิบปอกแป๊กคือ
ย่อม
ลูกเล็ก
อ่าเล็กๆเขาเรียกว่าตกไซส์
ๆเรามาดูต่อ อ้าวไปไหนแล้วไปไหน อ๋อ เข้ามาอยู่ในบรรยากาศของวัดแล้วครับ ตอนนี้อากาศมันร้อนอ่ะมันก็จะมีคนเอามาขายปลาปลาย
เมื่อกี้ยังไม่มีแดดเลย
ใช่ เต็มเลย ทุเรียนเยอะมาก
วนๆตรงนี้
แล้วเราจะถามให้
เราจะปิดแล้วทุกทีเราจะมา
เห็นไหมครับ อันนี้น่าจะบางๆไว้ป่ะเรามาสายกันไปป่ะ
ไม่แต่ตอนนี้เดี๋ยวเย็นๆก็เต็มไง
อันนี้
เดี๋ยวเย็นๆเขาก็มากันเต็มไปหมด
วันนี้ไม่ได้แล้ว ขายหกห้า
นี่ส่งเท่าไหร่พี่
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทเขาเรียกปอกแป๊กใช่ไหม
ใช่
อ๋อถ้าลูกเกดเนี่ย
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
ครับแต่ถามราคานี้เราไปถามทางอื่นเป็นร้อยนะ
เออ
เก้าสิบเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวนะ แปดสิบเออมันแล้วแต่ครับ
แปดสิบ
แปดสิบ นี่แปดสิบแปด
อันนี้แปดสิบ
อันนั้นแปดสิบอันนี้
สิบอันนี้
เจ็ดสิบครับ
อ๋อเจ็ดสิบปอกแป๊ก
ลองไปถามทางทางอื่นก่อนแล้วค่อย
แปดสิบก็
นี่เดี๋ยวขอถ่ายลง YouTube
ใช่
ฮะ
นี่
เอา
ร้านดังเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวด้วย
แล้วเราไปเสียงดังเดี๋ยวเข้า YouTube
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพูดได้
ตาย เออ
ธรรมชาติดี
นี่
เนี่ยปีที่แล้วก็เอาลูกผมไปลงอย่างเงี้ย
ดังเลยดังเลยดังเลย ดังเลยครับดังเลย
หายเลยกู
สายเลยกู
นี่ดู เห็นไหมบางคนก็เออเขามาขายประจำที่นี่นะ นี่ร้อนเลย
เมื่อกี้ยังไม่มีแดดอยู่เลย พอเดินเข้ามาเท่านั้นแหละ
อ๋อปอกแป๊กก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ
เขาไม่บอก
อ๋อที่มันจะยังน้อยๆอยู่นะ
เอาหน้าบ้านเรา
ถ้าจะซื้อไปซื้อให้โสภาตรงนั้นได้ นะ โสภาอยากซื้อปีก ท่านนี้ส่ง ส่งอะไรน้องอันนี้ เท่าไหร่ น้องไม่รู้ราคา อันนี้เขาเรียกว่ามีตำหนิใช่ไหม บางเจ้าก็เจ้าของไม่อยู่
อืม
ใช่ เยอะเลย เออเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่าถ้าช่วงช่วงกลางวันจะ คนจะมาช่วงบ่ายเย็น
เขาก็ทยอยมาแต่ช่วงเย็นจะแน่นเลย
ๆอ่าโอเค
ช่วงเย็นจะเยอะพี่เขาบอก
ก็จะมีมาขายรับซื้อด้วยมีมาขายด้วยเรื่อยๆขายปลีกขายส่งก็มาดูเอา
ใช่
ว่าศรีเมืองเยอะแยะมากมายเลยป๊อกแป๊กตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาท
ราคา ราคาก็อยู่ที่
ป๊อกแป๊กเท่าไหร่เจ็ดสิบ
ที่ลูกที่น้ำหนักอ่ะเออป๊อกแป๊กเจ็ดสิบ
ป๊อกแป๊กก็คือโลกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
สองโล
ใช่
ส่วน ไซส์ขึ้นมาหน่อยก็จะขยับขึ้นมาแปดสิบแปดห้า
เป็นแปดสิบบาทอืม
ที่ถามดูนะเดี๋ยวลองดูเรื่อยๆไม่รู้มีก้านยาวอ่ะ
ใช่
ไม่มีก้านยาวจะซื้อกินนั่นแหละ
ยังจะเอาอีกเหรอ จะเอา
ได้มาสองลูกแล้วลองดู <laughs> ไม่อยากจะพูดเมื่อกี้ไปซื้อก้านยาวมาโลละร้อยใช่ไหม
แต่ลูกสวยนะลูกสวยมาก
ดูนะครับ อันนี้เขาก็จะมาส่ง เยอะเลย
เนี่ยเห็นไหม
ป่ะ
รถกำลังทยอย
เนี่ยสละแต่ว่าขายยกไอ้นี่นะ
ใช่ใช่ใช่เขาขาย
อืม เดี๋ยวขอข้ามก่อนเดี๋ยวโดนรถชน เอาละครับ มันจะมีหลายซอยนะ เยอะเลย เราเคยมาซื้อพี่คนหนึ่งที่ว่ายกเข่งไปนะเจ็ดสิบห้า ก็ประมาณปอกแป๊กเหมือนกัน ก็มีสละด้วย
อันนี้ก็สำเพ็งเลย
มีกระท้อนด้วยนะครับผม แต่ทุเรียนยังน้อยอยู่นะ นี่เหรอนกกระจิบอ่ะ
เขา แต่มันก็ไปโจ้ให้
เต็มเลยครับ
เราต้องมาเย็นกว่านี้ป่ะ
ไม่มันมีเขามีมาเรื่อยๆแล้วแต่จังหวะ
มันยังร้อนอยู่ไงก็พี่คนนั้นก็บอกว่าถ้ายิ่งเย็นอ่ะ
ใช่
มันจะยิ่งเยอะกว่านี้เพราะที่เขาเอามาขายกัน
ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูหนึ่ง
โอ้โหมันอะไรวะ
อันนี้อันนี้เดียว
เนี่ยร้อยนึง
นี่ไซส์ใหญ่
ซื้อแล้วค่ะอ๋อซื้อแล้ว
แม่ค้าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
น้ำแล้วโลมากกว่าเรา
แล้วขายยก ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนี่แบบโหเม็ดเดียวนี่
จุกเลย
จุกเลยอ่ะ
เท่าไหร่ เขาบอกร้อยสี่สิบ ใช่เราก็ดูต่อ ชัวร์ถ้าไปไปมาๆนะถ้าซื้อกินนะ ก็รอบนอกก็ได้ถ้าซื้อไปขายก็รอบในได้
ใช่
ร้อนมากอ่ะ
นั่นไงนั่นไงดูดู
นี่ไง เดี๋ยวแม่ค้า ซื้อปีกนะ แม่ค้าเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบห้าจ้ะ
หกสิบห้าเอง
โอ้หกสิบห้า
ขายไปแล้วค่ะ
ขายไปแล้วด้วยโอ้
ก็เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้เข้าไปหมดแล้วครับ
โอ้เพราะถูกไงหกสิบห้า
อันนี้อันนี้แม่ค้าเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกตกไซส์ครับ
เบอร์เล็กครับเบอร์เล็ก
เบอร์เล็กใช่ไหม
เบอร์เล็กอ๋อเบอร์เล็ก
ตกไซส์ตกไซส์รวม
ตกไซส์รวมประมาณหกห้าเนอะแม่ค้านะ
ตกไซส์แบบไม่สวย
อ่าอยู่วัดศรีเมืองมาดูได้เลยตกไซส์แบบไม่สวยจะอยู่หกห้า
ได้แต่ถ้ามัน
แต่เข้าไปหมดแล้ว
มันเป็นเบอร์ใหญ่ก็แปดสิบ
ราคาไม่แน่นอนค่ะ
เอ่อเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้ อ่า
ก็
แต่ไซส์อย่างนี้ไม่ถึงร้อยนะแม่ค้านะ จะไม่ถึงร้อย
พูดถึงว่าไม่ได้คือไม่ได้ตกไซส์แบบว่าไอ้นี่เลยนะถูก
ก็สองโลกว่า
อืมก็ถือว่าสวยลูกสวยอยู่
ก็คือมาวัดศรีเมืองจะอยู่ที่เจ็ดสิบ
หกห้าอืม
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ถ้าราคา เอ่อไซส์รวม
แต่ถ้าเบอร์เบอร์สวยก็ร้อยกว่า
อ่าเบอร์สวยก็ร้อยกว่า เบอร์สวยพูเต็ม
เออใช่เบอร์สวยกี่คูณเต็มอ่ะ
อ่าผู้สวยผู้เต็มก็จะอยู่ที่ร้อยกว่า
อ่ะอืม
กระท้อน ไหนอ่ะ
น่าร้านนั้น
ไม่ใช่
ยังเป็นที่รถนั้นแหละก็ขายร้อยกว่านะ
อ๋อ
แต่อันนั้นลูกสวยอยู่แล้ว ใช่
ราคาดีนะ
กระท้อนไหม อ่ะเรามาดูนะ ไม่มีมันน้อยเนาะตอนนี้น้อย
อืม
เดินดูเรื่อยๆอ๋อนี่มี มีลูกเล็กอีกทีหนึ่ง
ป๊อกแป๊กอะ
ใช่ป่ะที่เราซื้ออย่างนั้นป่ะ
คนเดียวคนเดียว เดียวคนเดียวได้ อันนี้เราก่อน
อ๋ออันนี้แปลก
อันนี้เป็นคนยกขึ้น
ๆเว็บ
เขาน่าจะเอาหมดแล้วแหละ
ยังเนี่ยเขาถามอยู่ เยอะแยะเลยฮะ อ๋อพี่ชัชพี่น้ำรองเท้ามือสองแต่ว่ารอบนี้มาถ่ายทุเรียน <laughs> อันนี้ป๊อกแป๊กนะ เขาขายอยู่อะไรไม่รู้โลอะไร
นั่นไงก็ถามลุงเขาสิ เนี่ยถามพี่กันเนี่ย
นี่ป๊อกแป๊ก โลอะไรอันนี้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเขา
โอ้หมดแล้วพี่ โอ้หมดแล้ว
อ๋อเขาเอาหมดแล้วโอ
เอาหมดแล้วเจ็ดสิบ้ เบอร์นี้เจ็ดสิบบาท พ่อค้าเอาไปหมดแล้วเอาไปขายแล้ว
โอ้หมดแล้ว
เลยเด้
ให้ตาดูก่อน
อ่า ไซส์เล็ก หรือปอกแป๊กก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทใครซื้อไปขายถูกมากบ้านเราจะขายอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ อ่ะส่วนหน้า
ลูกหนึ่งก็ประมาณสองโลสองโลกว่า
อ่า อันนี้ก็ ขายไปหมดแล้ว เจ็ดสิบบาท
ช่างกำลังช่างขึ้นรถ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแต่ว่าขายไปหมดแล้ว ที่แต่ก่อนเราซื้อแบบนี้ที่ส่งไปใต้จำได้ปะ เออแต่แม่ค้าขายหมดแล้ว นี่
ช่างขึ้นรถแล้ว
ไปละ เราก็เดินดูต่อ
ได้กระท้อนมากินแล้ว
กระท้อนโลอะไรนะ
สี่ห้า
เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ไปซื้อกระท้อนมากินเนี่ย
กระท้อนโลสี่ห้า
ได้ นี่เหรอ
<laughs> อันนี้ก็บอกแวก ไซส์นี้เท่าไหร่ปะคะ
เบอร์นี้ เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบเอาไหม ซื้อปีกได้ไหมซื้อปีกได้ปะ
ไม่คุยต้องคุยสัมภาษณ์มัน
ผมซื้อมา ลุงก็ซื้อมาผมคนเลี้ยง
อ๋อคนเลี้ยง คือคือมาขายอยู่เจ็ดสิบแปดสิบใช่ไหม หรือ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 พี่ซื้อมา
ลุงก็ซื้อมา
อ๋อลุงก็ซื้อมาอ๋อเข้าใจแล้วคือพ่อค้าเขาซื้อมาโลเจ็ดสิบ อันนี้เขาเอาไปขายต่อ พี่เอาไปขายต่อที่ไหนครับเนี่ย
ลงใต้ครับ
ที่ไหนนะ
ใต้
ลงใต้ลงใต้ อ๋ออ๋อใต้ไปลงใต้ ก็คือ พี่เขามารับไปขาย พี่เขามารับไปขายเนี่ยครับ ไซส์นี้ก็เจ็ดสิบบาทโอเค โอเค เป็นไงไปดูตรงนู้นต่อออกไปทางหน้าวัด สรุปว่าจะได้ทุเรียนกินไหม เข้ามาในนี้มีแต่ทุเรียนส่งทั้งนั้นเลย
เออ ก็บอกแล้ว สีส่งต้องซื้อ
พี่น้ำเดินไปนู่นแล้ว นี่เรื่องนี้ มีด้วยเหรอ
ไม่ทางนี้เราเดินไปแล้ว
นู่นเดินย้อนไปนู่น เยอะเลย ป้าไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ร้อยสามสิบลูก
ร้อยสามสิบ
อันนี้ลูกสวย
เนี่ยเนี่ยภูเต็มลูกสวยแล้วอ่ะเอ๋
เต็มเต็มทุกลูกเลย
เต็มเออผู้ผู้สวยจริงอันนี้
อันนี้สวยอันนี้สวยจริง
มีเจ็ดแปดลูกเอง
อันนี้ก็จะเป็นเกรดดี สวยขึ้นมาเลยภูเต็ม เดี๋ยวดูกันนะป้านะ
ฝากฝาก
ป้าขอดูกันนะเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
มีหลายขนาดว่ะ เออไอ้การคุยสัมภาษณ์เนี่ย
ไม่
ต้องเป็นหลายขนาดด้วยเหรอ
ไม่ ต้องไปออกไปซื้อ
กูถ่ายกล้องอยู่เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวให้ถึงร้านก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถึงร้านก่อน
เออวอดีถ่ายกล้องอยู่ อ๋อมีเจ็ดสิบแปดสิบมาแล้วแต่ไซส์ลูก
มันเลยเอาใจรูป โอ๊ยไม่ใช่
เฮ้ยเวอร์
ไม่ใช่ตลาดตลาดยังไม่ถามทุเรียนอ่ะ
อ๋อสละเหรอ
ยาตลาดเดี๋ยวยาทุเรียนไม่เอาละ
อ๋อสละเต็มเลยสละเต็มเลย พอดีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีก คืนนี้แค่แบบยุบยิบนะ
ยุบยิบ
แค่ในลานวัดตรงนี้นะ
ตัวให้แฟนตอบให้วะล่ะ ก็เดี๋ยวดู
นี่เต็มเลย เราก็ดูพี่เขานี้ พี่น้ำพวงมณีป่ะเนี่ย พวงมณีเหรอ
เก้าห้าหรือเท่าไหร่เนี่ย
พี่อันนี้พวงมณีเหรอ
ค่ะพวงน้อยพวงจิ๋วพวงน่ารัก
โลเท่าไหร่พวงน้อย
หกสิบบาท
หกสิบบาทเอาน้ำ
ลูกหนึ่งลูกลูกละโลเลย
ไม่ถึงด้วย
ไม่ถึง
พวงมณีหกสิบบาท
กำลังน่ารักอ่ะ
แม่ค้าบอกกำลังน่ารักเลยแล้วไซส์นี้ของแม่ค้าอะไร
ไปเลยก็
อันนี้ส่งอยู่แปดสิบห้า
โอ้ยสองร้อยแปดสิบห้า
โอ้ยถูกนะภูใหญ่ด้วย
ซื้อปีกได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้สมภาเอาไหม
ไม่เอาเขาไม่เอาทุเรียนใช่เหรอ
อ๋อเอาพวงมณีป่ะพวงมณีอร่อย
เอาพวงไหมเนี่ย
เอาดิซื้อไปกินได้ไหม
ผมไม่มีคนปอก
พวงสุกยังอ่ะ
ยังไม่สุก
ให้
สองวัน
ไม่ถึง
อ๋อวัน
เย็นๆก็เริ่มเคาะได้แล้ว
อ้าวเหรอ
เหรอ
เพราะว่ามันแก่จัดแล้วมันจะ
อันนี้ก็จะขายส่งยกเข่งอะสิใช่ไหม
ขายยกเข่งก็กี่กิโลเองน่ะ
กี่กิโล
มันเยอะจัด
พวงมณีหกสิบบาทถูกมาก
ลูกลูกเดียวไม่ขายครับ
เขาขายยกเข่ง
เดี๋ยวขอถ่ายกันนะแม่ครับแป๊บนึง ขอถ่ายไปลง YouTube เลยหน่อยแม่ค้าทางร้านนี้เลยนะเจ๊อะไรเอ่ย มาซื้อมาดูได้เลย
มาดูได้
เอามาเจอตรงนี้หน่อยพวงมณีดูดิสวยๆลูกนี้ประมาณโลนึง
ไม่ถึง
อุ๊ย ซื้อได้สามสี่ลูกซื้อได้นะพวงมณีอร่อยนะ
สามสี่ลูกนั่นมันเยอะ
ก็เอาไป
ผมเหมา
ไม่
เลยยกเข่ง
ผมเหมายกเข่ง
อ๋อเขายกเข่งเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนเจ็บมือแล้วไหมคะ
เก็บมาได้เลย
ดู
จะได้รู้ว่าว่าแข็งแรงขนาดไหนมือ
แม่ค้าขอบคุณมากนะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวขอถ่ายให้จบก่อน อันนี้ก็ของแม่ค้านี่ ใช่ป่ะแม่ค้าอันนี้ของแม่ค้าเหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะคนละแผง
อ๋อคนละแผง ก็ส่งได้ราคาใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ
ส่งได้ไหน
เนี่ยพวกเนี้ย
ไม่ใกล้ค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นลูกสวยไปแล้ว
อันนี้เป็นเป็นหมอนตกไซส์
หมอตกไซส์เท่าไหร่
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทอ๋อบ้านเราจะขายอยู่เท่าไหร่ร้อยเอาไปขายประมาณร้อยหกสิบ
เพราะว่าช่วงนี้ราคาทุเรียนเดิน
อ๋อยัง
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ขอแล้วกัน
เดี๋ยวดูกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ <laughs> เยอะเลย อ๋อถ้าเป็นป๊อกแป๊กระวังนี้ เรากลับมานี้ก่อน อยากซื้ออ่ะ
ซื้อดิ
เอาเปล่า
ได้หลายคนแบ่งกัน
สามสี่ลูก
เอาไปทำไมสามสี่
อยากจะซื้อไปกินไงเดี๋ยวกินคนเดียวไม่พอ
เขายกเลย
ก็ซื้อสามสี่ลูกแล้วก็ไปแบ่งกัน ไม่กี่กิโลเองอ่ะ ลูกเนี้ย
เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บหนึ่งถ่ายให้จบกันนะ
ได้แล้วเนี่ย
อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
ใช่
แม่ค้าคอป๊อกป๊อกป๊อกเลย เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าพวงมณีด้วย
เม็ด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 แค่นี้เม็ดแค่นี้
อันนี้พวงมณีนะอร่อยอร่อย อันนี้เยอะแล้วครับจะไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลย
ถ้าคนชอบก็อร่อยนี่อันนี้ก็สวย
เยอะเลย หนีดีกว่า ร้อนมากแม่ค้าป๊อกแป๊กนี่เท่าไหร่ป๊อกแป๊กใช่ไหมตกไซส์หรืออะไร
อันนี้ป๊อกแป๊กครับผม
เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทราคาพอกันเลยแล้วตัวนี้ครับ
อันนี้แปดสิบบาทอันนี้ตกซ้ายครับผม
แปดสิบบาทอืมตกไซส์ เดี๋ยวดูกันนะขอบคุณมาก
ครับผม
มีกระท้อนด้วย ปุยฝ้าย ใช่ อันนี้สุกหาม
โอ้อันนี้โลเป็นร้อยแน่เลย
อันนี้เป็นตกไซส์
นั่น
นี่ก็มี ถ้าง่ายๆเราให้ใครมาวัดศรีเมืองก็เป็นแหล่งขาย
ทุเรียนส่งอ่ะ ที่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็ราคาก็เริ่มตั้งแต่หกสิบบาท
แล้ว ที่ใหญ่ที่สุดในจันทบุรีแล้วกันตลาดวัดศรีเมือง
ก็ปอกแป๊กก็หกสิบบาท
ตลาดวัดศรีเมืองที่จันทบุรี
ใช่ค่ะ
ก่อนถึงแยกท่าใหม่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็ราคาส่งก็สรุปให้สั้นๆก็คือป๊อกแป๊กอยู่เจ็ดสิบ
หกสิบ
เจ็ดสิบเออหกสิบก็มี แปดสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ถ้าลูกสวยขึ้นมา ก็กระโดดไปร้อยสามร้อยสี่ก็มีแต่ที่มาตรฐานที่ว่าขายกันเยอะจริงๆก็คือหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบมีทั้งในแผงและ คนรับมาขายอีกทีหนึ่งใครสนใจก็มาดูได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ราคาส่งทุเรียน หมอนทองจันทบุรี ที่วัดศรีเมือง
ตอนนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคน
ตลาดใหญ่ที่สุดอ่ะ
เย็นเย็นจะเยอะกว่านี้
อ่า
ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ไง
ใหญ่ที่สุดนะครับตอนถ้าเกิดว่ามีที่ไหนใหญ่กว่าก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปถ่าย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปถามทุเรียนให้อีก